ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 16 มกราคม โดยโค้ชฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ โซชาอ้อนบรูโน่แบกผีหักไปอีกหงที่แอนฟิลด์ได้ไหม โดยกันนี้ทางนารุอมผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรับลูกเรื่องนะฮะบรูโน่เฟอร์นันเดสลูกน้องคนเก่งคว้าตำแหน่งผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเดือนธันวาคมปี 2020 ที่ผ่านมาของลีกบอกคู่ควรแล้วพร้อมปลุกเร้าให้คลายพิสงอย่างต่อเนื่องในเกมเยือนลิเวอร์พูลในช่วงวันพรุ่งนี้ โดยเขาได้บอกว่าบรูโน่นั้นคือผู้เล่นแห่งประวัติศาสตร์เมื่อซิลเกียรติยศในครั้งนี้ 4 หนในรอบปีปฏิทิน 2020 นั่นคือเดือนกุมภาพันธ์มิถุนายนพฤศจิกายนและก็ธันวาคม นับเป็นคนแรกเลยนะตั้งแต่เริ่มแจกมาในเดือนสิงหาคมปี 1994 โดยด้านผลงานบนสนามก็เป็นที่ประจักษ์ลงเตะทุกรายการ 48 นัดทำไปทั้งหมด 27 สกอร์ ทีมเข้าถึงรอบรองชนะเลิศฟุตบอลถ้วยอย่างต่อเนื่อง 4 รายการ จบอันดับ 3 ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกซีซั่นก่อน และก็ขึ้นจ่าฝูงในเวลานี้นับเป็นคุณูปการอันยิ่งใหญ่ที่ทางนาโอเล่นั้นซาบซึ้งแข้งโปรตุเกสรายนี้เป็นอย่างมากมาย โดยเขาได้บอกว่าเขาคนนี้มักจะขึ้นไปอยู่ไม่ระดับต้นก็ลงมานิดหน่อยในการชาร์จระยะวิ่งและก็การกดดันสูงหมอนั่นกระหายผสมผสานกับความทะเยอทะยานที่จะเป็นผู้ชนะนั่นคืออีกด้านหนึ่งของเกมที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้มองแต่ทีมของเรานั้นเห็นคุณค่าในทุกสิ่งที่หมอนั่นทุ่มเทลงไป แน่นอนว่าทุกประตูและก็ทุกแอสซิสต์คือหนึ่งในส่วนนั้นด้วยรวมถึงอีกทุกๆเรื่องที่เขาทำสร้างความแตกต่างอย่างแท้จริงต่อพวกเราเช่นกัปตันแฮร์รี่แม็กไกวร์ก็บอกเลยว่านี่เป็นโชคที่ทางยูไนเต็ดนั้นได้บรูโน่มาเขาเป็นผู้เล่นหัวกะทิเลยนะและก็นิสัยดีเป็นวาสนาเราที่มีหมอนั่นร่วมงาน สถิติเพิ่มเติมจากทาง fbrbf.com นะฮะได้บอกว่าบรูโน่เนี่ยมาเล่นกับทางแมนยูแทงบอลขึ้นหน้าสำเร็จ 15 ครั้งส่งบอลเข้าเขตโทษคู่แข่ง 51 ครั้งและเป็นผู้เล่นมากกว่าเขาอีกแค่ 5 คนที่วิ่งเพรสชิ่งเกินสถิติกองกลางโปรตุเกสที่ 305 หนส่วนใหญ่ก็คือกองกลางเชิงรับอย่างเอ็นโกโรกองเต้หรือ เอมิล ปีแอร์ ฮอยชเบิร์กนั่นเอง เป็นว่างานนี้นักอมนั้นพอใจเป็นอย่างมากมายและบอกเขาว่าช่วยแบกทีมเราได้อีกไหมไปสู่แชมป์ได้ไหมประมาณนี้นะฮะก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ คนสำคัญอยู่นะ3วิธีที่ปีศาจแดงควรจะทำเพื่อจะรั้งป็อกบาคนนี้ให้อยู่ต่อ โดยกันนี้นับตั้งแต่ที่ทางมิโดไรล่าเอเจนต์ของทางปอลป๊อกบาออกมายืนยันมาว่าอนาคตของกองกลางเลือดน้ำหอมรายนี้กับทางแมนยูนั้นใกล้จะหมดลงแล้วก็ดูเหมือนว่าผลงานในสนามของเจ้าตัวมีแต่จะดียิ่งขึ้นไปไม่รู้ว่าเป็นเพราะต้องการตอบแทนผู้จัดการทีมที่ไม่เคยพูดถึงเขาในแง่ร้ายหรือเพียงแค่ได้ฟอร์มกลับมาหลังจากฟื้นตัวจากทางโควิดกันแน่แต่สิ่งหนึ่งที่แฟนผีเห็นได้ชัดเจนเลยก็คือนะฮะความสำคัญของมิดฟิลด์วัย10 ปีรายนี้และการต้องสูญเสียเขาออกไปจากทีมคงไม่ใช่เรื่องที่ดีนัก ในบทความนี้เราจะลองมาทำการคาดเดากันดูว่ามันพอจะมีทางใดบ้างไหมที่ทำให้ทางนรุอมนั้นสามารถรั้งตัวบ็อกบ้าคนนี้ให้อยู่ต่อกับทีมต่อไป เริ่มจาก 1 นะฮะคว้าแชมป์ให้จงได้ ทั้งเรอัลมาดริด เปแอสเช และก็จูเวนตุสที่ให้ความสนใจในการจะคว้าตัวป็อกบาคนนี้ไปช่วยบัญชาเกมในแดนกลางต่างก็เป็นทีมที่คว้าแชมป์ได้เป็นว่าเล่นดังนั้นคงจะไม่มีสิ่งใดที่ทำให้ผู้เล่นระดับโลกคนนี้มีความสุขมากไปกว่าประสบการณ์ในความสำเร็จ ถึงเวลาแล้วที่ทางนักอมนั้นจะต้องรักษาความสม่ำเสมอของทีมเอาไว้ให้จงได้ตลอดรอดฝั่งเพื่อเริ่มนับหนึ่งนะฮะให้กับตนเองเสียสักทีโดยโบนัสก็อาจจะเป็นการได้ลายเซ็นของป็อกบาคนนี้บนสัญญาฉบับใหม่ก็เป็นได้ เจ้ามาข้อที่ 2นำสตาร์มาสู่ทีม โดยบรูโน่ เฟอร์นันเดสและก็ปอล ป็อกบาเนี่ยมักจะพูดถึง กันเสมอในบทสัมภาษณ์นะฮะซึ่งนั่นหมายถึงว่าทั้งคู่นี้ไม่มีใครมองกันเป็นคู่แข่งที่ต้องโชว์ผลงานแย่งตำแหน่งกันเสียทั้งหมดในทีมดังนั้นสิ่งที่ทางสโมสรต้องทำก็คือการเสริมสตาร์ดังเข้ามาสู่ทีมเพื่อเป็นการแสดงให้เห็นถึงความทะเยอทะยานที่พอจะพาตนเองนั้นให้ไปอยู่ในจุดเดียวกับทางเรอัลมาดริดและก็จูเวนตุส แล้วต่อมาข้อที่ 3 นะผมข้อสุดท้ายนี้ก็คือมิโนไรล่าไอหมูจอมแสบ ทุกคนรู้ดีถึงความแสบสันของเอเจนต์รายนี้แม้จะไม่ได้มุมมองในของการผู้เล่นหมอนี่จะเป็นเสมือนพ่อพระที่คอยสอดส่องหาโอกาสที่ดีที่สุดให้นักเตะเสมอซึ่งบางครั้งมันอาจจะหมายถึงการแตกหักกับต้นสังกัดหรือว่าทำร้ายจิตใจแฟนบอลก็ตามทีหากสามารถยุป็อกบ้าให้เปลี่ยนตัวแทนได้ซึ่งน่าจะยากมากเลยนะฮะก็คงจะดีหรือไม่ก็หาทางสงบศึกกับทางไรล่าคนนี้ซึ่งก็อาจจะต้องแลกด้วยเงินก้อนโตและก็ศักดิ์ศรีอีกเล็กน้อย นี่นะผมก็เป็นการพูดถึง 3 สิ่งที่ดึงป็อกบ้าคนนี้ให้อยู่กับทีมต่อไปในฤดูกาลนี้ยันฤดูกาลหน้าและอีกหลายฤดูกาลนะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ สวนกระแสตำนานดาวยิงผีแนะแมนยูนั้นไม่ควรทุ่มเงินดึงกรีลิชเข้ามาสู่ทีม โดยเงินทางแอนดี้โคอดีตหัวหอกทัพปีศาจแดงออกลงแนะนำไปยังต้นสังกัดเก่าว่าไม่มีความจำเป็นจะต้องทุ่มเงินล่าตัวแจ็คกรีลิชกองกลางของทางแอสตันวิลล่าเข้ามาเสริมทีมแต่อย่างใดเพราะจะเสียเงินเปล่าประโยชน์โดยใช่เหตุ โดยแจ็คกรีลิชเนี่ยจอมทัพกัปตันทีมสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าวัย 25 ปีกำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนมีข่าวกับหลายทีมดังในอังกฤษและยังมีข่าวกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงตลาดนักเตะรอบที่แล้วจนมาถึงช่วงตลาดนักเตะรอบนี้ ทว่าล่าสุดทางฝั่งของแอนดี้โคอดีตศูนย์หน้าชาวอังกฤษกลับออกมาสวนกระแสแนะนำไปยังทัพปีศาจแดงมาว่าไม่ควรจะดึงยอดแข้งรายนี้เข้ามาเสริมทัพเนื่องจากว่าทีมนั้นมีขุมกำลังแดนกลางที่แน่นทีมอยู่แล้ว โดยเขาได้บอกเลยว่าผมต้องยอมรับนะว่าเขาคือนักเตะที่ยอดเยี่ยมเอาเป็นอย่างมากๆเลยนะเขารวดเร็วแข็งแกร่งแถมยังจ่ายบอลได้ดีแต่หากเขาเลือกจะย้ายมาร่วมทัพแมนยูเราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นเขาลงเล่นร่วมกันกับทางแมนยูทุกๆสัปดาห์ก็เป็นได้ เราเห็นใช่ไหมแล้วว่าแผงกองกลางของทีมแมนยูนั้นแน่นขนาดไหนและจะมีพื้นที่ว่างให้เขาได้ลงเล่นจริงเหรอซึ่งแน่นอนเราคงจะไม่เลือกเขาลงเล่นแทนที่บรูโน่เฟอร์นันเดสอย่างแน่นอน แล้วริมเส้นล่ะเขาคงไม่สามารถทำความเร็วได้แบบเดียวกับทางมาคัสแรชฟอร์ดหรอกนะนั่นเท่ากับทางเราจะได้เห็นเขาเพียงแค่ตัวสำรองเท่านั้นโครคนนี้ได้กล่าวชิงท้ายเอาไว้นะฮะ เป็นว่างานนี้แอนดี้โคก็บอกว่าหยุด stop ไว้ก่อนเรื่องแจ็คกรีลิชปัดตกไปก่อนดีกว่า เรามาที่ข่าวต่อมากันดีกันครับสโคกำชับแมนยูระวัง2แข้งลิเวอร์พูลเป็นพิเศษศึกแดงเดือด โดยเงินทางพอสโคอดีตมิดฟิลด์ของแมนยูนะฮะแนะนำปีศาจแดงให้ระวัง2นักเตะของชาวลิเวอร์พูลเป็นพิเศษเลยนะในศึกแดงเดือดในวันอาทิตย์นี้ โดยเงินทางพอสโคอดีตกองกลางระดับตำนานของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เตือนอดีตต้นสังกัดให้ระวังดีๆแอนดรูโรเบร์ตสันกับทางทริสเดอร์อาร์โนฟูลแบ็กซ้ายขวาของหงแดงลิเวอร์พูลเอาไว้ให้ดีในศึกฟุตบอลอังกฤษนัดแดงเดือดในช่วงวันพรุ่งนี้ โดยเกมนี้มีความหมายอย่างมากมายกับทางทั้งสองทีมเนื่องจากแมนยูต้องการเก็บชัยชนะเพื่อทำแต้มหนีห่างลิเวอร์พูลที่ตามหลังอยู่3คะแนนออกไปอีกหน่อยนะฮะขณะที่ทางหงแดงก็ต้องการเก็บ3แต้มเพื่อจะทำแต้มเท่ากับปีศาจแดงและกลับมานำไปจากฝูงด้วยประตูได้เสียที่ดีกว่าซึ่งล่าสุดสโคเนี่ยออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเกมนี้บอกว่ายูไนเต็ดนั้นจะต้องระวังแบ็กซ้ายและก็แบ็กขวาของทางลิเวอร์พูลให้เป็นพิเศษนะสโคกล่าวอีกว่าเมื่อใดก็ตามที่ผมลงเล่นในแอนฟิลด์แฟนบอลคือผู้มีอิทธิพลมากที่สุดในเกมนี้การไปที่นั่นเป็นเรื่องที่ยากเสมอเพราะเรื่องนั้น แต่มันไม่ใช่ปัจจัยสำคัญในวันอาทิตย์นี้ไม่มีแฟนบอลเข้าชมแต่มันก็ยังเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่ยูไนเต็ดนั้นต้องเผชิญลิเวอร์พูลมีแนวรุกที่ยอดเยี่ยมที่สามารถทำประตูได้หลายหนแต่สิ่งที่อันตรายที่สุดจะมาจากฟูลแบ็กทั้งสองฝั่งก็คือเทรนต์เดอร์อาร์โนลและก็แอนดรูโรเบร์ตสันดังนั้นแมนยูต้องหาทางหยุดพวกเขาให้จงได้ เป็นว่างานนี้ก็เป็นการเตือนนะฮะของทางสโคนั่นเองให้ระวังดีๆนะครับแมนยูของเรา เรามาที่ข่าวต่อมากันดีกว่าครับ พูดได้พูดไปบรูโน่ไม่สนคนเหน็บแมนยูได้จุดโทษบ่อยครั้ง โดยบรูโน่เฟอร์นันเดสมิดฟิลด์ของทางแมนยูตอบกลับเหล่าคนที่เหน็บมาว่าปีศาจแดงนั้นได้จุดโทษบ่อยด้วยการบอกว่าตนไม่สนคำพูดของคนเหล่านั้นเลยพร้อมยืนยันมาว่าการยิงเป้าไม่ใช่เรื่องที่ทำกันง่ายๆหรอกนะ โดยบรูโน่เฟอร์นันเดสกองกลางคนสำคัญของทางแมนยูสโมสรดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกล่าวมาว่าตนไม่สนใจคำพูดของคนอื่นที่ชอบเหน็บแนมเรื่องการที่ทางปีศาจแดงได้ลูกจุดโทษบ่อยครั้ง โดยบรูโน่คนนี้ทำผลงานกับทางแมนยูได้อย่างยอดเยี่ยมนะฮะอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นการทำประตูเองและการแอสซิสต์โดยซีซั่นนี้เขาก็ยิงไปแล้วถึง 11 ประตูกับอีก 7 แอสซิสต์ในการลงเล่นเกมลีก 17 นัดพร้อมกับทำให้ทีมขึ้นนำไปจากฝูงของตารางคะแนนในตอนนี้ อย่างไรก็ตามที่ผ่านมามีหลายคนให้สัมภาษณ์มาว่า กรรมการนั้นมักจะเป่าเป็นใจให้กับทางแมนยูโดยเฉพาะเรื่องการให้จุดโทษบ่อยครั้ง โดยคนที่พูดแบบนั้นมีอย่างเช่นนะฮะเจเกนคอปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลและก็โชเซ่มูรินโญ่นายใหญ่ท็อตแนมฮอตสเปอร์เป็นต้น ซึ่งซีซั่นนี้ทีมของนาลูกอมนั้นก็ได้จุดโทษนะฮะไปแล้วกว่า 6 ครั้ง โดยที่บรูโน่รับหน้าที่ยิงเองทั้งหมด ซึ่งเขาทำประตูจากการยิงเป้าได้ถึง 5 หน ซึ่งอดีตดาวเตะสปอร์ติ้งคนนี้ได้เผยมาว่า ผู้คนสามารถพูดอะไรก็ได้ตามที่เขาต้องการ แต่สำคัญสำหรับผมและสำหรับทีมแล้ว ประเด็นสำคัญก็คือการทำสิ่งที่ถูกต้องต่อไป และเมื่อได้ลูกจุดโทษก็ทำประตูให้ได้ซะ พูดกันตามตรงนะ ผมไม่ฟังและไม่สนสิ่งที่คนอื่นพูดหรอกนะ คุณจะอ่านเจอสิ่งที่คนอื่นพูดอยู่เสมอ แต่ผมไม่สนใจเลย ผมไม่ได้ให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านั้นมากมายนัก นี่นะผมเป็นว่างานนี้บรูโน่เฟอร์นันเดสบอกว่าผมไม่สนใจเสียงนกเสียงกา ไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่นะครับหมาจะเห่าก็ไม่เห่าตอบหมาจะเห่าก็ไม่โยนหินใส่หมา เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเดินหน้าต่อไปลุยกันต่อไป ผีแดงจงเจริญ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นนะครับ ขอบคุณทุกคนนะฮะที่ติดตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะฮะ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ